Manifest 7 ขั้นตอนสู่ทุกสิ่งที่ปรารถนา นี่คือหนังสือสำหรับทุกคนที่ปรารถนาจะรู้สึกถึงพลังภายในของตัวเองนะครับ และก็พร้อมที่จะปลดปล่อยศักยภาพอันไร้ขีดจำกัดของเราออกมาอย่างเปี่ยมพลังที่สุด ด้วยความรักตัวเองที่สุดและเสริมพลังให้เราใช้ชีวิตที่ดีที่สุดจากการมีจุดหมายของตัวเอง และการให้ได้ชีวิตในแบบที่สะท้อนตัวตนสะท้อน passion ของเราที่สุด ที่เขียนโดยคุณรอซี่ นฟอซี่และแปลเป็นไทยโดยคุณสอนรวริษา เมฆไพบูลย์การพิมพ์ครั้งนี้พิมพ์โดยสำนักพิมพ์ How to และนี่คือเรื่องราวที่เราจะนำมาฝากกันในวันนี้ครับ เขาบอกว่าคนเราขับเคลื่อนด้วยแรงปรารถนาในตัวตน ปรารถนาที่จะพุ่งทะยานไปสู่ความสำเร็จและมีความสุขความสำเร็จดังที่ใจเราวาดหวังในรูปแบบและก็ใน passion ของตัวเอง หลายคนผ่านบททดสอบผ่านการใช้ชีวิตอย่างลองผิดลองถูก และหลายคนปล่อยให้ชีวิตลื่นไหลไปตามจังหวะของสภาวะแวดล้อม และมารู้สึกตัวอีกทีว่าการเดินทางของเราได้เดินทางไกลมาจากเป้าหมายที่เราวาดหวังเอาไว้หรือบางทีหลายคนใช้ชีวิตไปเรื่อยๆ พอรู้ตัวอีกทีกลับรู้สึกว่าตัวเองได้ห่างไกลจาก passion ของตัวเองไปมากโขเลยทีเดียวนะครับ และเรื่องราวในหนังสือเล่มนี้คือเรื่องราวที่จะทำให้เราสามารถที่จะขับเคลื่อนตัวเราเองอย่างเปี่ยมพลังที่สุดในรูปแบบของตัวเราเอง หรือว่าใน passion ของตัวเองผ่านการสะท้อนตัวตนของเราออกมา ซึ่งเป็นเสมือนเข็มทิศในการเดินทาง เพราะว่าหลายๆคนนะครับ ถ้าการเดินทางซึ่งปราศจากเป้าหมาย หรือว่าปราศจากเข็มทิศก็เหมือนการเดินทางที่หลงทางโดยที่เราไม่รู้ว่าจะเดินไปสู่แห่งหนตำบลใดนั่นเอง และนี่เองคุณรอซี่ นาโฟซี่ได้บอกเล่าไว้ใน Seven Steps to Living Your Best Life หรือว่า 7 ขั้นตอนที่จะทำให้เราไปสู่ชีวิตที่ดีในรูปแบบของเราเอง ซึ่งถ้าคุณมีเพียง1ใน 7 หรือว่ามีมากกว่านั้นนะครับ การเดินทางของคุณก็เริ่มจะมีเป้าหมาย มีเข็มทิศในการชี้นำสู่การปลดปล่อยพลังของตัวเองไปสู่แรงปรารถนาสูงสุดของเราเองแล้วล่ะครับ และใน 7 ขั้นตอนนี้มีอะไรบ้างไปดูกันทีละขั้นตอนครับ เขาบอกว่า 1. Be clear in your vision หรือว่าทำเป้าหมายของเราให้ชัดเจนนั่นเอง และต่อมา 2. Remove fear and doubt ขจัดความกลัวแล้วก็ความสงสัย 3. Align your behavior การจัดการกับพฤติกรรมของเราไปสู่แนวทางการปฏิบัติ ซึ่งเป็นกระบวนการที่จะนำเราไปสู่เป้าหมายของเราเองนั่นเองครับ และ 4. Overcome test from the universe คือการเอาชนะแรงทดสอบจากจักรวาลหรือว่าสิ่งแวดล้อมหรือธรรมชาติที่เข้ามามีบทบาทในวิถีชีวิตของเรา 5. Embrace gratitude without caveat คือโอบกอดคำขอบคุณและสำนึกรู้ต่อทุกสิ่งรอบตัวที่เป็นสิ่งดีงาม ไม่ว่าจะเป็นธรรมชาติ ผู้คน หรืออะไรก็ตามในชีวิตประจำวัน 6 ครับ Turn envy into inspiration ก็คือทำเรื่องราวของความอิจฉาริษยา ซึ่งเป็นสัญชาตญาณภายในของตัวมนุษย์เราให้เปลี่ยนแปลงเป็นแรงบันดาลใจ ในการที่เราจะทำอะไรสักอย่างให้สำเร็จลุล่วง และ 7 ครับ Trust in the universe เชื่อในพลังของธรรมชาติและกฎแห่งจักรวาลนั่นเอง เราเริ่มต้นจาก step ที่ 1 ครับ การตั้งเป้าหมายของเราให้ชัดเจน หรือที่เขาบอกว่า be clear in your vision เขาบอกว่าคนเราหลายๆคน ถ้าการเดินทางของคนเราไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจน หรือว่าไม่มี vision วิสัยทัศน์ มันก็เปรียบเสมือนการเดินทางที่หลงทางนั่นเอง และกว่าที่เราจะรู้ว่าเราหลงทางการเดินทางของเราก็พลาดพลั้งไปในจุดที่หวนกลับลำบาก ดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่เราจะต้องทำในเบื้องต้นในการก้าวเดินในชีวิตที่บอกเล่าไว้ใน Manifest ก็คือการตั้งเป้าหมายของเราให้ชัดเจน เขียนความรู้สึกของเราออกมาว่าในอนาคตเราอยากเป็นอะไรไม่ว่าจะ 6 เดือน 1 ปีหรือว่า 5 ปี หรือยาวกว่านั้นนะครับ เขียนจุดหมายปลายทางเอาไว้จากวันนี้ว่าเราอยู่ที่นี่ และนับต่อไปอีกสัก 5 ปี เราจะเป็นอะไรในจุดนั้นๆ นั่นคือเป้าหมายเบื้องแรกซึ่งเป็นเป้าหมายใหญ่ที่เราจะก้าวเดินต่อไปแต่อย่าลืมนะครับใส่ความรู้สึกนึกคิดของตัวเองเข้าไปด้วยว่าทำไมเราถึงอยากก้าวไปอยู่ที่จุดนั้นๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความมุ่งมา่ปรารถนา ความรัก ความสัมพันธ์ และสิ่งที่เราตั้งใจวาดหวังที่สุด นั่นคือการตั้งเป้าหมายการเดินทาง ซึ่งเป็นความรู้สึกนึกคิดพลังในตัวตนของเราที่จะมุ่งต่อไปสู่เป้าหมายนั้นๆ และเมื่อเราตั้งเป้าหมายตรงนั้นแล้ว สิ่งที่จะทำให้เราเดินทางสู่เป้าหมาย ย่อมที่จะขาดไม่ได้คือกระบวนการการเดินทาง ซึ่งเปรียบเสมือนสิ่งเล็กๆที่อยู่ระหว่างทางนั่นเอง เมื่อเราตั้งเป้าหมาย 5 ปีหรือว่า 10 ปี วางไว้ข้างหน้าว่าเราจะเป็นอะไรณจุดนั้น ลองซอยเป้าหมายย่อยๆออกมาว่าการเดินทางจากวันนี้ถึงเป้าหมายสูงสุดที่เราตั้งเอาไว้ มันควรจะประกอบด้วยอะไรบ้าง หรือว่าเป็นการสร้าง vision board ซึ่งซอยย่อยออกมานำไปสู่การปฏิบัตินั่นเองครับ และการซอยย่อยออกมาสู่การปฏิบัตินี้เอง สิ่งที่เราควรจะใส่ไปก็คือปัจจัยและสิ่งแวดล้อมรอบข้างเพื่อที่จะเป็นเข็มทิศมุ่งพาเราไปสู่เส้นทางที่เราตั้งเอาไว้ด้วยการเข็นพลังไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพลังแห่งความรักความสัมพันธ์ พลังของกำลังใจหน้าที่การงานหรือว่าการพัฒนาตนเองที่เราจะต้องพัฒนา เช่น 3 เดือนนี้จะต้องพัฒนาอะไรบ้าง หรือว่าในห้วงเวลาที่จำกัด 10 วัน 20 วันในเป้าหมายเล็กของเราจะต้องฝึกฝนหรือว่าพัฒนาตัวเองอย่างไร หรือแม้กระทั่งอย่าลืมนะครับ ชีวิตของเราไม่ได้มีองค์ประกอบแค่การพัฒนาตัวเอง ไม่ได้มีองค์ประกอบแค่เป้าหมายหรือว่าการงานที่เป็นสิ่งที่เราจะต้องทำแต่ชีวิตของเราย่อมประกอบด้วยงานอดิเรกความบันเทิงหรือว่าอะไรต่างๆนานา สิ่งเหล่านี้ไม่ควรที่จะละทิ้งไปเพราะมันจะทำให้เราสูญเสีย balancing ในชีวิต และเมื่อไรก็ตามที่เราขาด balancing ในชีวิตแรงบันดาลใจในการขับเคลื่อนพลังภายในตัวตนของเราจะหดหายไป การที่จะตั้งเป้าหมายหรือว่ามอง vision ของตัวเองให้แจ่มชัดชัดเจน บางครั้งเราอาจจะต้องสำรวจลึกลงไปในความรู้สึกของเราพยายามตั้งสมาธิอาจจะเริ่มจากอาการผ่อนคลายหรือว่าการนั่งสมาธิหรือนั่งทบทวนตัวเองในร้านกาแฟและจดเรื่องราวจดบันทึกต่างๆมาเป็นองค์ประกอบและเมื่อเรามี vision board ครบถ้วนทั้งหน้าที่การงานการพัฒนาตัวเองและงานอดิเรกรวมถึงความสัมพันธ์ต่างๆเราก็จะเริ่มมาโฟกัสที่เข็มทิศของเราแล้วว่าการตื่นขึ้นมาในพรุ่งนี้เช้าเราจะเป็นคนใหม่ที่มีลักษณะอย่างไรเพื่อที่จะก้าวไปด้วยพลังในการสะท้อนของตัวเองในรูปแบบ passion ของเราเองนั่นเองครับ และต่อมาครับจากการตั้งเป้าหมายสิ่งที่จะต้องทำในอันดับถัดไปก็คือการนำเอาความกลัวแล้วก็ความสงสัยในระหว่างทางออกไปจากตัวเราให้มากที่สุดซึ่งเขาเรียกว่า remove fear and doubt ซึ่งเอาจริงๆแล้วความกลัวและความสงสัยเหล่านี้มันอยู่ในจิตใต้สำนึกของเราทุกคน บางคนอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าความกลัวมันเกิดขึ้นได้ยังไง บางทีก็อาจจะเกิดจากจิตใต้สำนึกหรือว่าความหวังดีในตัวตนของเรานะครับ อย่างเช่นว่าถ้าเราทำสิ่งนี้มันจะมีจิตใต้สำนึกหรือว่าความคิดเล็กๆบอกว่าเฮ้ยทำสิ่งนี้แล้วมันไม่ดีนะควรจะต้องดูให้รอบคอบกว่านี้ หรือเราอาจจะกลัวความพลาดพลั้งว่าเรามีต้นทุนทรัพยากรทางด้านชีวิตไม่มากนัก ถ้าเกิดว่าทำเรื่องนี้แล้วเสียหายขึ้นมา สิ่งที่จะทำให้เราเดินไปข้างหน้าอาจจะหมดไปกับการใช้ทรัพยากรในครั้งนี้ นี่คือความกลัวเบื้องแรกของมนุษย์ อย่าไปปฏิเสธความกลัวนะครับ เพราะความกลัวอยู่ในตัวตนของเรา เราไม่มีทางที่จะปฏิเสธความกลัวได้เลย และเขาบอกว่าความกลัวใหญ่กว่าตัวเราอีกแต่สิ่งที่จะทำให้เราขจัดความกลัวและความสงสัยออกจากตัวเราเองนั่นคือ vision board หรือว่าเป้าหมายของเราที่ตั้งเอาไว้นั่นเองครับ ซึ่งถ้าเรามีแผนการที่มั่นคง ถ้าเรามี vision board ถ้าเรามีแนวทางที่ใส่ลงไปในแต่ละไทม์ไลน์ในการก้าวเดินสู่เป้าหมายแล้ว สิ่งเหล่านี้จะเห็นว่า เราได้วางเอาไว้อย่างรัดกุมแล้ว ดังนั้นเราก็เริ่มเดินทางต่อไปได้ทันทีครับ มันจะทำให้เรากลัวน้อยลง เพราะยิ่งเราตระหนักถึงความกลัวและความกังขามากเท่าไหร่ มันจะยิ่งมีอำนาจสั่งการในทางตรงข้ามในการที่เราจะก้าวเดินไปสู่อนาคต และสิ่งที่เราปรารถนานั่นเองครับ ดังนั้นการจัดการกับความกลัวและความกังขาอาจจะเริ่มจากการจัดการความคิดเรื่องการพัฒนาตัวเอง การเปลี่ยนสภาวะทางอารมณ์ และการตระหนักรู้ในตนเองเสียก่อน ซึ่งเปลี่ยนเป็นความจริงที่เราอาจจะมองเห็นในอนาคตที่เราตั้งเอาไว้นะครับ และแทนที่เราจะนึกถึง worst case scenario ให้เรานึกถึง best case ในการที่เราก้าวข้ามอุปสรรค หรือว่าก้าวข้ามความกลัวหรือความสงสัยที่กำลังก่อเกิดขึ้นมาในตัวเรา ลองจินตนาการฉากแห่งความสำเร็จซ้ำแล้วซ้ำเล่าจะทำให้เรามีแรงฮึดสู้ในการที่จะขจัดความกลัว แล้วก็ความสงสัยในการก้าวเดินไปตาม Progressive ใน Vision Board ของเรา และแน่นอนการเรียนรู้ข้อผิดพลาดหรือว่าจากประสบการณ์ หรือแม้กระทั่งการนำเอาความสำเร็จในอดีตมาเป็นเครื่องขจัดความกลัวและความสงสัยสิ่งเหล่านี้คือจุดเริ่มต้นในการที่จะก้าวไปข้างหน้าครับ และหลังจากการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนสร้างวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนและขจัดความกลัวออกจากห้วงหัวใจของเราแล้ว ต่อมาคือ progressive หรือว่า process ที่จะทำให้เราก้าวเดินไปสู่ข้างหน้าอย่างมั่นคงในชีวิตประจำวันใน behavior หรือว่าในสิ่งที่เราทำเป็นพฤติกรรม นั่นคือการปรับพฤติกรรมของตัวเราเอง โดยการปรับพฤติกรรมเชิงรุกที่จะนำพาเราไปสู่การพัฒนาตนเอง และนำพาเราไปสู่เป้าหมาย พฤติกรรมเชิงรุกนั้นหมายถึงอะไร มาลองดูนะครับ แทนที่เราจะปล่อยชีวิตหรือว่าปล่อยพฤติกรรมไปตามกระแสการเดินทางของธรรมชาติที่อยู่รอบๆตัวเรา เราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนสิ่งเล็กๆ ออกจากตัวเราไปสู่ขั้นตอนการฝึกปฏิบัติได้ในชีวิตประจำวันเล็กๆน้อยๆซึ่งเรื่องเหล่านี้ผมเคยเล่าเอาไว้ใน Atomic Habits ไม่ว่าจะเป็นการสร้างนิสัยที่ดีมุ่งมั่นทำเพื่อสุขภาพของตนเอง เรียนรู้ทั้งสุขภาพกาย สุขภาพสมองและ vision นั่นเอง และแน่นอนครับการปรับพฤติกรรมให้สอดคล้องกับแนวทางกับ vision board หรือว่าแนวทางในการก้าวเดินในเป้าหมายย่อยในระหว่างทางของเรา ให้สอดคล้องกับความปรารถนาของเราจะช่วยให้เราเข้าใกล้สิ่งนั้น หรือว่าสิ่งที่เราต้องการได้มากขึ้น เริ่มจากพฤติกรรมเล็กๆ อย่างเช่นการตื่นนอนในตอนเช้า ลุกจากเตียงทันที หรือว่าการไปออกกำลังกายในการอ่านหนังสือในตอนเย็นอาจจะเริ่มจาก1หน้า 2 หน้า 5 หน้า หรือเท่าที่เราคาดหวังว่าเราจะสามารถทำได้ หรือเริ่มจากอุปนิสัยที่จะสอดคล้องกับ vision board การเรียนรู้ที่จะทำให้เราก้าวสู่อนาคตโดยที่ควบคู่ไปกับการขจัดความกลัวให้ออกจากห้วงหัวใจ และที่สำคัญนะครับ คนเรามักติดอยู่กับสิ่งสิ่งหนึ่ง นั่นคือวงล้อมแห่งความสะดวกสบาย หรือว่าวงล้อมที่เรารู้สึกปลอดภัยที่เขาเรียกว่า comfort zone นั่นเอง แน่นอนครับว่าธรรมชาติของมนุษย์ย่อมรู้สึกอุ่นใจเมื่ออยู่ในสถานที่หรือว่าอยู่ในโซนที่ปลอดภัย แต่ถ้าเราลองท้าทายความกลัวและความกังขาและกล้าทำในแบบที่เป็นตัวตนของเรา มันจะทำให้เราตื่นเช้าขึ้นมาเป็นคนใหม่ในทุกๆวันและพร้อมก้าวเดินสู่แรงปรารถนาของเรา ซึ่งสิ่งนี้สำคัญมากครับ และวิธีการที่ง่ายที่สุดที่จะทำให้เราก้าวออกจาก comfort zone นั่นคือการมองภาพที่ชัดเจนว่าทำไมเราถึงอยากเป็นอย่างนั้น อย่าลืมเป้าหมาย อย่าลืมแรงปรารถนาแห่งการก้าวเดินของเรา และขจัดทุกคำแก้ตัวนั่นคือความกลัวตัวโตๆหรือว่าความกังขาในคำถามในทุกแง่มุมที่อาจจะไม่ไปสู่ความสำเร็จ ซึ่งเป็นเรื่องปกติเหลือเกินครับที่คนเราจะก้าวอย่างช้าๆออกจาก comfort zone หรือว่าไม่กล้าที่จะก้าวเดินออกจากโซนสะดวกสบาย หรือว่าโซนที่เรารู้สึกปลอดภัย แต่การท้าทายโอกาสและมอบโอกาสให้ตัวเราเอง จะเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า และที่แน่นอนในกระบวนการมันก็ย่อมหมายถึงกิจวัตรประจำวันพฤติกรรม หมายถึงนิสัยของเราด้วย ในขณะที่เราปล่อยนิสัยของตัวเอง ปล่อยเรื่องราวชีวิตของตัวเองให้ไหลลื่นไปกับความต้องการ เขาบอกว่าถ้าเราปล่อยไปตามความคิดที่ไม่มีการควบคุม เราก็เหมือนเป็นทาสของชีวิตนั่นเอง และเราจะไม่มีทางเปลี่ยนตัวตนไปสู่สิ่งที่ปรารถนาได้เลย ถ้าเรายังอยู่กับชีวิตเดิมๆและปล่อยให้ลื่นไหลไปตามสภาวะของสิ่งแวดล้อม และทุกครั้งที่ลงมือทำนะครับ ให้คิดและก็ถามตัวเองด้วยว่าสิ่งที่เราทำสิ่งที่เราปรับเปลี่ยนนี้สอดคล้องกับสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราเชื่อและสิ่งที่เราปรารถนาหรือเปล่า จากนั้นครับจากการปรับพฤติกรรมในการก้าวเดิน ซึ่งถือว่าเป็นกระบวนการเป็นโปรเซสที่จะนำเราไปสู่ความสำเร็จ ในการเดินทางมันจะมีบททดสอบของจักรวาลที่เขาเรียกว่าให้เอาชนะบททดสอบของจักรวาล หรือจะเรียกว่าธรรมชาติหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ธรรมชาติสมดุลเสมอ ผมเชื่อในสิ่งนี้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามเราสามารถที่จะเอาชนะบททดสอบ เอาชนะความยากและก็อุปสรรคที่ผ่านมาเข้ามาในชีวิตของเรา ถ้าเรามีจุดมุ่งหมาย มีพลังและมีแรงปรารถนาที่มากพอ ในการเอาชนะในการผ่านบททดสอบของธรรมชาติ หรือว่าการผ่านบททดสอบของจักรวาลที่เขาเล่าเอาไว้ในหนังสือเล่มนี้นะครับ ผมเคยอ่านเจอในหนังสือเล่มหนึ่ง The Power of Now สิ่งที่ดีที่สุดคือการรังสรรค์ปัจจุบันให้ดีที่สุด เพราะการมัวแต่กังวลเกี่ยวกับสิ่งที่ยังไม่เกิดในอนาคต หรือว่าการติดกับดักของอดีตจะทำให้เราไม่สามารถที่จะก้าวข้าม หรือว่าผ่านบททดสอบใดๆทั้งสิ้น ในทุกๆอย่างที่เราทำธรรมชาติหรือว่าจักรวาลจะส่งบททดสอบที่ท้าทายที่สมน้ำสมเนื้อมาให้เราได้ลองทดสอบและลองทำข้อสอบอยู่เสมอๆ ฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดคือการ align your behavior หรือว่าการปรับเปลี่ยนนิสัยหรือว่าจุดเล็กๆระหว่างทางและพร้อมที่จะก้าวเดินต่อไปอย่างเช่นการเรียนรู้ที่จะชนะอุปสรรคและอย่างที่เราเข้าใจครับในทุกๆบททดสอบจะสร้างความเข้มแข็งให้เราบุคคลที่ผ่านบททดสอบแต่ละบททดสอบด้วยความมุ่งมั่นด้วยแรงปรารถนาเท่านั้นถึงจะเป็นบุคคลที่ก้าวข้ามแรงทดสอบของจักรวาลไปสู่แรงปรารถนาที่ยิ่งใหญ่ไปสู่ passion หรือว่าการสะท้อนตัวตนในเป้าหมายที่เราตั้งไว้ตั้งแต่แรก ซึ่งแน่นอนว่าบางครั้งเราอาจจะชนะและบางครั้งเราจะได้บทเรียนที่ดีจากสิ่งเหล่านั้นทุกสิ่งมีศักยภาพที่จะสอนบทเรียนอันมีค่าให้กับเราในการที่จะก้าวไปข้างหน้าแทนที่จะมองว่าอะไรต่างๆผิดพลาดหรือถูกต้องอย่างสม่ำเสมอเราใช้บททดสอบเหล่านี้เป็นแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญและก็ก้าวข้ามมันไปด้วยพลังและความเชื่อมั่นในตัวของเราเองครับผมเชื่อว่าทุกคนทำได้ และต่อมาครับหลังจากที่ตั้งเป้าหมายผ่านบททดสอบหรือการทำพฤติกรรมของเราให้สอดคล้องกับเป้าหมายแล้วสิ่งสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยในการสร้างทัศนคติที่ดีแล้วก็เรียนรู้ไปกับธรรมชาตินั่นก็คือการโอบรับความสำนึกรู้สึกขอบคุณในทุกๆสิ่งในตัวเราขอบคุณในเรื่องที่ดีไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมหรือว่าจะเป็นธรรมชาติสายลมแสงแดดหรือคนรอบข้างของตัวเราการรู้สึกขอบคุณในตัวเราเหมือนเป็นการให้เกียรติตัวเราเองและคนรอบข้างด้วยเหมือนกันครับอย่างเช่นในสิ่งที่เราทำได้ดีแล้วอย่างเช่นพฤติกรรมต่างๆในการอ่านหนังสือต้องขอบคุณตัวเราเองด้วยที่มีความมุ่งมั่นและเมื่อเรามีพฤติกรรมที่ดีอยู่แล้วเราไม่รู้สึกขอบคุณหรือเราไม่รู้สึกถึงแรงกระตุ้นสิ่งนี้บางครั้งธรรมชาติหรือว่าบททดสอบของจักรวาลจะทำให้เราสูญเสียสิ่งเหล่านั้นไปอย่างคาดไม่ถึงเลยนะครับ หรือแม้กระทั่งบางคนมีอุปนิสัยในการออกกำลังกายในการเรียนรู้ในการสร้างความมุ่งมั่นที่เป็นส่วนตัวแต่ถ้าเรายังไม่รู้สึกถึงสิ่งสิ่งนั้นบางทีกระแสการทดสอบแห่งจักรวาลมันจะพรากเราไปและจะทำให้เราสูญเสียหรือว่าเป๋ออกนอกเส้นทางจาก vision board ที่เราตั้งไว้นั่นเองและเขายังเล่าเอาไว้ถึงบทเรียนบททดสอบหรือว่าเทคนิคเล็กๆที่จะทำให้เรารู้สึกขอบคุณในทุกๆสิ่งได้อย่างไร้เงื่อนไขอย่างเช่นในทุกคืนหรือว่าในทุกเช้าเราอาจจะเขียนสิ่งที่เราซาบซึ้งใจไว้ 3-5 เรื่องหรือว่าเขียนข้อความสั้นๆในการที่จะขอบคุณหรือรู้สึกดีในสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของคนรอบข้างธรรมชาติหรืออุปนิสัยที่ดีของบุคคลที่เราสัมผัสหรือแม้กระทั่งตัวเราเองนั่นเองครับ สิ่งเหล่านี้เองจะไปสอดคล้องกับการปรับอุปนิสัย การปรับบุคลิกภาพและปรับ mindset ของเราให้ฝึกสังเกตสิ่งเล็กๆทั้งหลายทั้งปวงในชีวิตประจำวัน เขียนสิ่งที่รื่นรมออกมาแล้วก็ขอบคุณอย่างสร้างสรรค์นะครับ สิ่งเหล่านี้จะเป็นแรงหนุนให้เรามีกำลังใจและเสริมพลังแห่งความรัก พลังแห่งความสัมพันธ์ที่จะทำให้ก้าวเดินไปข้างหน้าอย่างรื่นรมครับ และแน่นอน 5 ขั้นตอนผ่านไปและขั้นตอนที่ 6 ซึ่งเป็นการฝึกการเรียนรู้และเล่นกับจิตใต้สำนึกของธรรมชาติของมนุษย์อย่างมากทีเดียวครับ นั่นก็คือเรื่องของความริษยา หลายๆคนนะครับอาจจะเคยริษยาหรือว่าเคยอิจฉาคนรอบข้างที่เขาประสบความสำเร็จที่เขาได้ในสิ่งที่เขาต้องการหรือความสำเร็จในหน้าที่การงานแม้กระทั่งการเรียน แต่สิ่งที่เราลืมไปว่าสิ่งนี้คือยักษ์ตัวโตๆที่มาทำลายทัศนคติที่ดีของเรานะครับ ถ้าเราปล่อยตัวเองไปตามการเดินทางของจิตใต้สำนึกนั่นหมายถึงว่าเราไม่ได้เป็นผู้ควบคุม แต่แทนที่จะอิจฉาแทนที่จะริษยาสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับคนรอบๆข้างตัวเราลองเปลี่ยนจากความริษยาเหล่านั้นให้เป็นแรงบันดาลใจเรียนรู้บุคคลที่เขาประสบความสำเร็จเรียนรู้ธรรมชาติที่เรารู้สึกอิจฉาริษยาเหล่านั้นว่าทำยังไงเขาถึงประสบความสำเร็จมันมีขั้นตอนมีวิธีการยังไงที่สามารถที่เราจะเอามาปรับใช้ได้นี่คือทิปเล็กๆที่เราจะปรับเปลี่ยนจากยักษ์ตัวโตๆไปสู่การเรียนรู้ในสิ่งที่ดีงามและสอดคล้องกับแรงปรารถนาของเราเพราะความอิจฉาริษยาของเรานี่เองนี่คือจุดสำคัญเลยนะครับเพราะเราจะไม่รู้สึกถึงความอิจฉาริษยาต่อบุคคลนั้นๆเลยถ้าเราไม่ต้องการสิ่งที่เขาเป็นถ้าเราไม่รู้สึกว่าเราขาดไปกับสิ่งที่เขาได้รับความปรารถนาของเราคือสิ่งที่เขาได้รับดังนั้นจงเรียนรู้ในการกระทำของเขาในการที่จะก้าวเดินไปสู่ความสำเร็จของพวกเขาแทนที่จะอิจฉาริษยานะครับเพราะความอิจฉาและริษยาเป็นตัวแทนของความกลัวกลัวว่าเราอาจจะสูญเสียอะไรบางอย่างจากความสำเร็จของบุคคลเหล่านั้นเราอาจจะสูญเสียคนที่เรารักเราอาจจะสูญเสียพลังและกลัวว่าคนอื่นจะได้ไปในสิ่งที่เรากำลังมุ่งหวังนั่นเองแต่จริงๆแล้วความสำเร็จไม่ได้เป็นของหนึ่งชิ้นที่จะต้องแบ่งกันหรือว่าใครได้รับมาแล้วมันจะหมดไปแต่ความสำเร็จมีอยู่มากมายมหาศาลในโลกเพียงแต่เราจะก้าวไปหยิบสิ่งนั้นได้มากแค่ไหนถ้าเราเข้าผิดประตูหรือว่าเข้าผิดวิธีความสำเร็จจะเป็นก้อนเล็กๆให้เราได้วิ่งไล่จับแล้วก็เหน็ดเหนื่อยทีเดียวครับแต่ถ้าเราไปถูกทางหรือว่าเปิดประตูถูกบานความสำเร็จก้อนนั้นจะเป็นเค้กก้อนโตๆที่วางรอเราอยู่ให้เราไปลิ้มรสและไปสัมผัสถึงรสชาติที่อร่อยอร่อยของมันนะครับ ดังนั้นเปลี่ยนจากความอิจฉาริษยาให้เขากลายเป็นคนแห่งแรงบันดาลใจของเรา เพื่อให้จิตสำนึกและจิตใต้สำนึกของเราพิสูจน์ว่าเราสามารถที่จะเป็นบุคคลที่มี positive thinking และมี growth mindset ที่แท้จริงครับ และในหนังสือเล่มนี้เขาบอกถึงทิปในการที่จะเปลี่ยนความริษยาเป็นแรงบันดาลใจนั่นก็คือ 1. ให้ตระหนักรู้ว่าเราริษยาเรื่องใดๆและทำไมเราถึงอิจฉาริษยาในเรื่องนั้น 2. ขจัดความละอายใจรักตัวเองและเห็นอกเห็นใจเมตตาและไม่ตัดสินตัวเองว่าเรากำลังเป็นผู้แพ้ต่อเรื่องนั้นๆหรือว่าเรากำลังอิจฉาริษยาเขา 3. ครับเรียนรู้จากความสำเร็จนั้นไม่ว่าจะเป็นวิธีการกระบวนการหรือว่าการก้าวเดินรวมทั้งทิปเล็กๆที่เขาสามารถที่จะทำมันให้สำเร็จได้และ 4. กำหนดกรอบมุมมองใหม่เปลี่ยนความริษยาเป็นแรงบันดาลใจที่จะขับเคลื่อนไปสู่สิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านั่นเองครับ และสุดท้ายแทบไม่น่าเชื่อว่าขั้นตอนที่ 7 จะถูกบรรจุไว้ในหนังสือเล่มนี้หลายๆคนอาจจะสงสัยว่ามันคืออะไรและสิ่งนี้นี่เองครับ Trust in Universe จงเชื่อในจักรวาลหรือเราจะเรียกว่าเชื่อในธรรมชาติเชื่อในความสมดุลซึ่งผมเคยเล่าเอาไว้แล้วครับว่าบททดสอบของธรรมชาติจะเป็นบททดสอบที่ยิ่งใหญ่แต่ธรรมชาติให้ความสมดุลกับชีวิตของคนทุกคนเสมอครับเมื่อเราทำทุกอย่างและสามารถก้าวข้ามบททดสอบเหล่านั้นได้ความทุกข์ยากเหล่านั้นจะเป็นเพียงอดีตและความสำเร็จในอนาคตของเราคือเค้กก้อนโตยิ่งกว่าที่เราจะต้องก้าวไปให้ถึงและธรรมชาติจะหยิบยื่นทุกๆสิ่งให้เหมือนกันนั่นคือหยิบยื่นบททดสอบและหยิบยื่นความสำเร็จอย่างแน่นอนจงเชื่อในกฎของธรรมชาติและเมื่อเราเชื่อในธรรมชาติแล้วและเชื่อในพลังแห่งตัวเองที่จะก้าวข้ามสิ่งเหล่านั้นไปได้การปลดปล่อยหรือว่าการปล่อยวางก็เป็นเรื่องง่ายมันจะส่งผลต่อการพัฒนาในด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมหรือว่าการขจัดความกลัวในการที่จะก้าวเริ่มต้นหรือการปรับเปลี่ยนเส้นทางใหม่ๆระหว่างทางถ้าเรารู้สึกว่าเราเดินทางไปสู่ทางที่ผิดนั่นเอง มีเทคนิคเล็กๆที่เขาเล่าไว้ในการที่จะทำใจให้วางใจในจักรวาลนั่นก็คือให้มองหาเรื่องบังเอิญในช่วงเวลาที่ดีๆนะครับในช่วงเวลาที่เหมาะสมและช่วงเวลาที่เราคิดอะไรบางอย่างแล้วสิ่งนั้นนะครับปรากฏว่ามันปรากฏมาต่อหน้าเลยแล้วจดจำช่วงเวลานั้นเอาไว้นะครับเหมือนเราได้เค้กก้อนโตหรือว่าเหมือนเราได้รางวัลมาโดยบังเอิญและยอมรับว่าทุกๆสิ่งไม่มีเรื่องบังเอิญแต่เป็นการจัดสรรจากกฎแห่งจักรวาลฉะนั้นจงเชื่อในความ balancing ของจักรวาลหรือว่าความ balance ของธรรมชาติครับสิ่งเหล่านี้จะเป็นแรงขับเคลื่อนอย่างดีหรือว่าเป็นกำลังใจอย่างดีไม่ว่าเราจะก้าวออกจาก comfort zone หรือว่าก้าวไปสู่การพัฒนาตนเองปรับเปลี่ยนเป็นคนใหม่ใน ทุกๆเช้า นั่นคือ 7 เรื่องราวจาก Manifest หนังสือเล่มสีส้มที่แฝงไว้ด้วยความมหัศจรรย์แห่งการเปลี่ยนแปลงและเรียนรู้ในการที่จะก้าวเดินไปสู่ทุกสิ่งที่ปรารถนา 7 Steps to Living Your Best Life 7 ขั้นตอนสู่ทุกสิ่งที่ปรารถนา ซึ่งเขียนโดยคุณรอซี่ นาโฟซี่ และแปลเป็นภาษาไทยให้เราได้อ่านโดยคุณสอนรวดิสา เมฆไพบูลย์การพิมพ์ครั้งนี้จัดพิมพ์โดยสำนักพิมพ์ How to ผมขอบคุณผู้เขียน ผู้แปล และสำนักพิมพ์ที่รังสรรค์เรื่องราวดีๆ ให้เราได้อ่านกัน และเป็นบทเรียนที่จะทำให้เราก้าวสู่ความสำเร็จและที่แน่นอนครับ ผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังและเป็นเพื่อนกันมาโดยตลอด อย่าลืมแบ่งปันเรื่องราวดีๆ ให้คนที่รัก ให้คนรอบตัวเรา และเพื่อการก้าวไปเพื่อการสร้างพลังของเราเองนะครับสำหรับวันนี้ DailySecret ขอบคุณครับ